ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ อภิญเญยยนิเทศ ทุติยภานวาร อภิญเญยยนิเทศต่อ ข้อ 35 สภาพที่เห็นแห่งสัมมาทิฏฐิ สภาพที่ยกจิตขึ้นแห่งสัมมาสังกัปปะ สภาพที่กำหนดถือเอาแห่งสัมมาวาจา สภาพที่ตั้งขึ้นแห่งสัมมากัมมันตะ สภาพที่ผ่องแผ้วแห่งสัมมาอาชีวะ สภาพที่ประคองไว้แห่งสัมมาวายามะ สภาพที่ปรากฏแห่งสัมมาสติ สภาพที่ไม่ฟุ้งซ่านแห่งสัมมาสมาธิ ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง
มรรคมีองค์8ได้ชื่อว่าเป็นข้อปฏิบัติหรือเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ ที่เรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา มรรคคือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี้เป็นเหตุ การดับทุกข์คือการเกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนั้น เรียกว่านิโรธะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่านิพพาน ได้แก่การดับกิเลสโดยไม่เหลือ เมื่อกิเลสอันเป็นพืชเชื้อแห่งการเกิดแก่เจ็บตายดับหมดสิ้นก็ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป คือพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะนั่นเอง ทุกขสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ที่ทำให้เกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนี้ได้แก่อวิชชาอันเป็นหัวหน้าเป็นประธานแห่งกิเลสทั้งปวงมีตัณหาเป็นต้น อวิชชาเป็นเหตุให้เกิดแก่เจ็บตาย ทุกข์ในวัฏฏะคือเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนั้น เป็นผลมาจากเหตุแห่งทุกข์คืออวิชชาโดยสภาพธรรมก็คือโมหะเจตสิก คือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะนั้นไม่มีเรา ไม่มีของของเราไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลมีแต่ธรรมะทั้งสิ้น หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ามีแต่ความจริงทั้งสิ้น ความจริงก็ดีธรรมะก็ดีมีความหมายอันเดียวกัน คือว่างเปล่า ว่างเปล่าจากความเป็นของของเราว่างเปล่าจากความเป็นเราว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนของเรา ว่างเปล่าจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะนามรูปที่อยู่ในกายของเรานี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เมื่อดับไปแล้วย่อมหายไป เมื่อหายไปแล้วก็หมดไปสิ้นไปไม่มีนามรูปใดๆที่เกิดขึ้นและดับไปนั้น ยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่แปรเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะเกิดแล้วดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วไม่กลับมาอีกแล้วไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้วจะเป็นอัตตาตัวตนของเรา จะเป็นอัตตาตัวตนของบุคคลอื่นสัตว์อื่นได้อย่างไร เพราะนามรูปที่เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วนั้นไม่เหลืออยู่แล้วไม่มีแล้วว่างเปล่าแล้ว ไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นสภาวะที่ว่างเปล่าเหมือนอากาศ ทุกๆขณะก็เป็นเช่นนี้ คือในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ว่างเปล่า จะเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด จะเป็นสิ่งที่คงที่อย่างเก่าเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนั้นตลอดไปไม่ได้เลย ในขณะที่เห็น ก็มีทั้งนามรูปเกิดขึ้นรู้อารมณ์และก็ดับไป ในขณะที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เช่นเดียวกัน และการเกิดขึ้นของนามรูปที่เกิดขึ้นรู้อารมณ์นั้น ก็เกิดขึ้นได้ในแต่ละทางเท่านั้น ไม่สามารถเกิดขึ้นรู้อารมณ์พร้อมๆกันในหลายๆทาง เช่นการรู้อารมณ์ทางตา ที่เรียกว่าเห็น การเห็นคือการเกิดขึ้นรู้อารมณ์ของจิตและเจตสิก คือจักขุวิญญาณและผัสสะเจตสิกเกิดขึ้นพร้อมกับเจตสิกอีก6ประเภท คือสัญญา เวทนา เจตนา เอกคตาชีวิตินทรีย์ มนสิการะเจตสิก ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่จักขุปสาทรูปและรูปารมณ์ดำรงอยู่ยังไม่ดับ ที่เรียกว่าในทิฏฐิขณะของรูปนั้น ในขณะที่รู้อารมณ์ คือในขณะที่เห็นสิ่งที่ปรากฏทางตานั้น การได้ยินเสียง หรือการได้กลิ่น หรือการลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ คือไม่สามารถรู้อารมณ์ได้พร้อมๆกันในสองทางหรือสามทาง การเห็นดับไปแล้ว จึงสามารถรู้อารมณ์ได้ในทางอื่นๆ เช่นการได้ยินหรือการได้กลิ่นเป็นต้น และการเห็นที่เกิดขึ้นนั้นจะดำรงอยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่ได้ เมื่อการเห็นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว แปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้ว นามรูปซึ่งเป็นจักขุวัตถุก็ดี รูปารมณ์ก็ดี หรือในส่วนที่รู้อารมณ์คือจักขุวิญญาณก็ดี ผัสสะเจตสิกและเจตสิกอื่นๆที่เกิดพร้อมกับจักขุวิญญาณก็ดี เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะดำรงอยู่อย่างเก่าไม่ได้ เพราะเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ว่างเปล่า เพราะไม่เหลืออยู่แล้วไม่มีแล้ว จะเป็นสิ่งที่เที่ยงหรือเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลย นั่นก็คือทุกๆขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งเป็นไปทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ย่อมว่างเปล่าว่างเปล่าและว่างเปล่า เพราะไม่เหลืออยู่แล้วเนื่องจากเกิดและดับแล้ว ไม่สามารถคงที่อย่างเก่าแล้วเนื่องจากเกิดและดับแล้วนั้น สภาวะที่เป็นจริงคือสภาวะที่ว่างเปล่าก็ดี เนื่องจากนามรูปที่เกิดแล้วและดับแล้วนั้นไม่เหลืออยู่ ไม่คงที่อย่างเก่าก็ดี สภาวะเช่นนั้นคือสภาวะธรรม คือสภาวะที่เป็นจริง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นธรรมะ เป็นความจริงเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นอดีตก็ดี ปัจจุบันก็ดี อนาคตก็ดี เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมว่างเปล่า เพราะ ดับไปแล้ว หมดไปแล้ว หายไปแล้ว สิ้นไปแล้ว ไม่เหลืออยู่แล้ว ไม่คงที่อย่างเก่าแล้ว นามรูปใดๆที่เป็นของของเรา เป็นเรา เป็นตัวตนของเรานั้นจึงไม่มี มีแต่ความเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน มีแต่ความว่างเปล่า เพราะเป็นสภาพศูนย์ คือเป็นสภาพที่สูญสิ้นไปแล้ว เพราะหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว ไม่เหลืออยู่แล้วในแต่ละขณะที่เกิดและดับนั่นเอง ความจริงอันนี้จะรู้ก็ตาม หรือไม่รู้ก็ตามย่อมเป็นเช่นนี้ ความจริงอันนี้หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าธรรมะอันนี้ จะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตาตัวตนของเรา หรือเป็นของใครๆก็ตาม หรือจะไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราก็ตาม สภาพที่เป็นความจริงที่เรียกว่าสภาวะธรรมอันนี้ก็เป็นเช่นนี้ตลอดไป สภาพที่เป็นจริงเช่นนี้ก็ย่อมเป็นเช่นนี้ตลอดไปไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีใครสามารถที่จะลบล้างความจริงนี้ได้ คือไม่มีใครสามารถลบล้างธรรมะนี้ได้ ไม่มีใครสามารถที่จะฝืนความจริง คือสามารถที่จะฝืนธรรมะเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคตหรือปัจจุบันก็จะเป็นเช่นนี้ และเป็นเช่นนี้ตลอดไป ความจริงอันนี้หรือธรรมะอันนี้ แม้พระพุทธเจ้าจะทรงเสด็จมาตรัสรู้ก็ตาม หรือไม่เสด็จมาตรัสรู้ก็ตาม คือในขณะที่โลกว่างเปล่าจากพระพุทธเจ้า ความจริงอันนี้ก็เป็นเช่นนี้ ความจริงอันนี้ก็ดำรงอยู่อย่างนี้ ความจริงอันนี้ก็มีลักษณะเฉพาะอย่างนี้ คือนามรูปไม่ได้เป็นของของใคร นามรูปไม่ได้เป็นใคร นามรูปไม่ได้เป็นตัวตนของใคร นามรูปที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ไม่มีนามรูปใดเหลืออยู่ เหมือนกับคนที่ตายแล้ว หรือเหมือนกับไฟที่ดับแล้ว คนที่ตายแล้วย่อมไม่เหลืออยู่ ไฟที่ดับไปแล้วย่อมไม่เหลืออยู่ไม่มีอยู่ สภาพไม่เหลืออยู่แล้ว สภาพที่ไม่มีอยู่แล้ว สภาพที่หมดไปแล้วสิ้นไปแล้วหายไปแล้วนั้น เป็นเช่นไร สภาวะที่เป็นจริงเช่นนั้นเรียกว่าธรรมะ เรียกว่าความจริง การเกิดขึ้นและดับไปแล้วนี้ เรียกอย่างหนึ่งว่าอนิจจัง เมื่อนามรูปที่เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วนั้น ก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ที่จะคงที่อยู่อย่างเก่า ย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม ที่เรียกว่าทุกขะ คือสภาพที่ทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ ย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เนื่องจากเกิดแล้วดับแล้วนั้น และสภาวะที่ไม่เหลืออยู่แล้วนั้นของนามรูป เพราะเกิดแล้วดับแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว และไม่สามารถที่จะคงที่อยู่อย่างเก่า เมื่อเป็นเช่นนี้สภาวะที่เป็นความจริงเช่นนั้นจึงเรียกว่าอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน เพราะเป็นสภาพที่สูญสิ้นไปแล้ว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุญญตา คือความเป็นสภาพที่สูญสิ้น นี่คือความแน่นอนของความจริง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่านี่คือความแน่นอนของธรรมะ ความจริงนี้หรือสภาวะธรรมนี้เป็นความจริงที่ไม่มีชื่อ เป็นสภาวะที่เป็นจริงเช่นนี้ สามารถเข้าใจได้ด้วยปัญญา คือเข้าใจว่าธรรมะเป็นธรรมะไม่มีเรา สภาพที่เป็นจริงเช่นนี้เรียกว่าตัวของธรรมะ ส่วนคำว่านามรูปเกิดและดับ คือเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงแล้วก็ไม่คงที่อย่างเก่า เรียกว่าทุกขะ คือสภาพที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิม เนื่องจากถูกบีบคั้นเบียดเบียนด้วยการเกิดและการดับนั้น และเมื่อดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้ว ไม่คงที่อย่างเก่าแล้วย่อมเป็นอนัตตา นี่เป็นชื่อของธรรมะ ไม่ใช่สภาพธรรมที่แท้จริง แต่สภาพธรรมที่แท้จริงนั้นถูกห่อหุ้มด้วยชื่อของธรรมะ ด้วยสมมุติสัจจะ คือจริงโดยสมมุติ เป็นการบัญญัติชื่อของธรรมะ เพื่อนำไปสู่สภาวะแห่งความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือความรู้แจ้งในสภาวะธรรมที่เป็นจริง ความรู้ความเข้าใจสภาวะธรรมที่เป็นจริงก็ดี ความเข้าใจถูกความเห็นถูกตามความเป็นจริงก็ดี เรียกอย่างหนึ่งว่ามรรคคือทางแห่งการดับทุกข์ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถูกความเข้าใจถูก สัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้ เข้าใจถูกและเห็นถูกในอะไร สัมมาทิฏฐิเข้าใจถูกเห็นถูกในทุกข์ ในเหตุแห่งทุกข์ ในการดับทุกข์ และในทางปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ ทุกข์ก็คือ ความเกิดแก่เจ็บตาย ความเศร้าโศกความเสียใจพิไรลำพันธ์ คือเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดในวัฏฏะ หรือการเกิดดับของนามรูป ซึ่งกำลังเป็นไปอยู่ในทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ทั้งในขณะที่เห็นขณะที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้นก็คืออวิชชาได้แก่โมหะเจตสิกคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ว่าในแต่ละขณะนั้นไม่มีเรา มีแต่ธรรมะ ไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆ มีแต่ธรรมะ ทุกขานิโรธะคือการดับทุกข์ ก็ได้แก่ดับความไม่รู้นั้น ดับโมหะหรือดับอวิชชาคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นให้หมดไป ส่วนมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ เรียกอย่างหนึ่งว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทานั้น ได้แก่ดับโมหะหรือดับความไม่รู้หรือดับอวิชชานั้นให้หมดไป คือรู้ว่าไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนใดๆ เพราะนามรูปนั้นเกิดขึ้นแล้วดับแล้ว หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว แปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว ย่อมไม่ใช่ตัวตน ย่อมเป็นความว่างเปล่า ว่างเปล่าและว่างเปล่าทุกๆขณะที่เกิดขึ้นและดับไป ซึ่งเป็นไปอยู่ทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ในขณะนี้เดี๋ยวนี้นั่นเอง ความเข้าใจก็ดี เมื่อเกิดขึ้น ความไม่เข้าใจก็หายไปหมดไปสิ้นไป หรือปัญญาคือสภาพที่รู้ทั่วในนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไป ทั้งในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ความเข้าใจก็ดี ปัญญาก็ดี เรียกอย่างหนึ่งว่าสัมมาทิฏฐิ คือความเข้าใจถูกความเห็นถูก เมื่อความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นแล้ว ความเข้าใจผิดความเห็นผิดก็หมดไปหายไปสิ้นไป ตามกำลังของความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้น หรือตามกำลังของปัญญาที่เกิดขึ้นรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ว่าสภาพธรรมย่อมเป็นสภาพธรรม ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆในสภาพธรรมนั้นเลย เมื่อสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเจตสิกเกิดขึ้นอย่างนี้ ในขณะนั้นสัมมาสังกัปปะคือการดำริชอบ ได้แก่การดำริออกจากกามออกจากความไม่พยาบาทออกจากความไม่เบียดเบียนก็เกิดขึ้นร่วมด้วย สัมมาวาจาการพูดคำสัตย์คำจริงพูดคำอ่อนหวานพูดคำสมัครสมานสามัคคีพูดคำที่มีประโยชน์ สัมมากัมมันตะเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามก็เกิดขึ้น สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ คือเว้นจากการเลี้ยงชีพด้วยทุจริตที่เป็นไปทั้งทางกายทั้งทางวาจาก็เกิดขึ้น สัมมาวายามะคือความเพียรชอบ ซึ่งเป็นไปในการเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป เพียรอบรมเจริญกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาให้เกิดขึ้น เพียรรักษากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วนั้นไม่ให้เสื่อมไป สัมมาสติคือระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ซึ่งเกิดขึ้นเป็นไปในกายในเวทนาในจิตและในธรรม หรือเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ก็เกิดขึ้นพร้อม และในขณะนั้นสัมมาสมาธิ คือเอกัคคตาเจตสิกเป็นความตั้งมั่นโดยชอบ ซึ่งเป็นไปกับด้วยกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นความสงบจากอกุศลก็เกิดขึ้นพร้อม มรรคมีองค์8ประการ คือทางให้ถึงการดับทุกข์นี้รวมลงในสัมมาทิฏฐิคือ ปัญญาเห็นชอบคือเข้าใจถูกเห็นถูก ในนามรูปตามความเป็นจริง มรรคมีองค์8นี้เมื่อแบ่งเป็นไตรสิกขา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะก็จัดเป็นศีลสิกขา หรืออธิศีลสิกขา สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิจัดเป็นจิตตสิกขา หรืออธิจิตตสิกขา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะจัดเป็นปัญญาสิกขา หรืออธิปัญญาสิกขา เมื่อรวมลงเป็นหนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐิ เมื่อมรรคสามัคคีคือมรรคมีองค์8เกิดร่วมกับสัมมาทิฏฐิ ก็เป็นโลกุตตรมรรคคือโลกุตตรปัญญา ทำกิจในการดับกิเลสได้ตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆคือจากโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคในที่สุด ส่วนข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณิเทศ อภิญเญยยนิเทศ 35 พระสารีบุตรได้แสดงวิสัชนา8ข้อมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นด้วยอำนาจแห่งมรรค ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิเพราะอรรถว่าเห็นชอบหรือเป็นเหตุให้เห็นชอบหรือเป็นความเห็นที่น่าสรรเสริญที่ดีแห่งสัมมาทิฏฐินั้น ชื่อว่าสัมมาสังกัปปะ เพราะอรรถว่าดำริชอบ หรือเป็นเหตุให้ดำริชอบหรือความดำริที่น่าสรรเสริญที่ดี คำว่าสภาพที่ยกจิตขึ้นได้แก่ สภาพที่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ ปาฐะว่าสภาพที่ตรึกอารมณ์ก็มีบ้าง ชื่อว่าสัมมาวาจา เพราะอรรถว่าพูดชอบหรือเป็นเหตุให้พูดชอบ หรือเป็นวาจาที่น่าสรรเสริญที่ดี คำนี้เป็นชื่อของการเว้นจากมิจฉาวาจา คำว่าสภาพที่กำหนดถือได้แก่สภาพที่กำหนดสำรวมวาจาสี่อย่าง ชื่อว่าสัมมากัมมะ เพราะอรรถว่าทำชอบ หรือเป็นเหตุให้ทำชอบ หรือเป็นการงานที่น่าสรรเสริญที่ดีสัมมากัมมะนั่นแหลชื่อว่าสัมมากัมมันตะ คำนี้เป็นชื่อการเว้นจากมิจฉากัมมันตะ คำว่าสภาพที่ตั้งขึ้นได้แก่สภาพที่ตั้งขึ้นด้วยการสำรวมกายสามอย่าง ชื่อว่าสัมมาอาชีวะ เพราะอรรถว่าเป็นอยู่ชอบ หรือเป็นเหตุให้เป็นอยู่ชอบ หรือความเป็นอยู่ที่น่าสรรเสริญที่ดี คำนี้เป็นชื่อของการเว้นจากมิจฉาอาชีวะ คำว่าสภาพที่ผ่องแผ้ว ได้แก่สภาพที่บริสุทธิ์ ชื่อว่าสัมมาวายามะเพราะอรรถว่าพยายามชอบ หรือเป็นเหตุให้พยายามชอบ หรือเป็นความพยายามที่น่าสรรเสริญที่ดี ชื่อว่าสัมมาสติเพราะอรรถว่าระลึกชอบ หรือเป็นเหตุให้ระลึกชอบ หรือเป็นการระลึกที่น่าสรรเสริญที่ดี ชื่อว่าสัมมาสมาธิเพราะอรรถว่าตั้งมั่นโดยชอบ หรือเป็นเหตุให้ตั้งมั่นโดยชอบ หรือเป็นความตั้งมั่นที่น่าสรรเสริญที่ดี